สวัสดีครับ มาผมมาพ้อกับเซลล์อาร์ตครับมื้อนี้ ส่งมอบรถให้นะครับ คุณชาตรีนิยมนะครับมื้อนี้เป็นดาว ที่ 320,000นะครับผ่อนเป็นปี นะครับ ปีละแสนกว่าบาทนะครับ
เขาทั้งได้ครับเขาอันนี้สะดวกและข้างในนี่
อุปกรณ์ครบชุดนะครับ ตรวจ
ปากทางเหมือนทาง
เรียบร้อยอันนั้นเรียบร้อยนะครับ
มาโรงเรียน
อุปกรณ์ชุดมาตรฐานคือเก่านะครับ
ที่ว่าผู้หญิงเป็นคนใส่ไหม
เออ
20
36
เออ36 36ไปเขียว
เออเรียนออกมา
ต้องขอขอบคุณคุณหลายๆนะครับ ลูกค้า อยู่บ่ไกลนะครับลูกค้าอยู่บ้านกอกนะครับ ตำบลดู่อำเภอ ราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชุดนี้ก็แถมให้เพิ่นคือเก่านะครับ ของแจกของแถมมื้อนี้เฮามีเต็ม นะครับรถอะยะไปเลยนะครับ
เงาสมรถ18ล้อผู้เดียว12ล้อ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็น RX 184 นะครับ 184 แล้วก็
ขั้นหนึ่ง โอ้ยอย่างกับเน่าคุณรุ่นเดียวกันเนาะ
ผ่านเป็น DH2 C6F นะครับตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่
ทาง
855,800 นะครับ
แล่นรถเข้าไปได้อยู่แล่นรถเอา
มันเป็นคอซื่อ ขันน็อตซื่อๆนะครับ
มันแล่นได้อยู่ดอกรถไปแล่นมา
ชุดมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวคนส่งมันก็จะออกไปลูกค้าเขามาจ่ายเงินอยู่ร้านนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อย เอาไปใส่นะครับให้โชคให้หมานนะครับ กระจกเข้าก็จะ เปลี่ยนหม่องใหม่นะครับ เอาไว้อยู่ ตรง ทางหลังคานะครับ ตรงกลางหลังคา นะครับ วันนี้เสียติดธุระ คือสิบ่ได้ไปส่งมอบให้เพิ่นดอกพี่น้อง นะครับ ไป หาอีกเจ้าหนึ่งอยู่นะครับ เอา นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ไปกับเพิ่นก็ได้ครับขึ้นไปกับเพิ่นก็ได้
นั่นล่ะ
ขึ้นไปกับเพิ่นเลย
มันไปผู้เดียวแม่นบ่
ได้ผู้เดียว
ไปน้ำเหล้า ก็ไปน้ำเหล้าก็ได้ เอา ไปขอทางของบ้านก็บอกเล่า
พาเราไปเลย
นั่นประตูไว้จะไปนี่ โอ้ย
บ่ยากดอกรถคันบางใหญ่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเจ้าของรถ คุณยายเพิ่นไปนำนะครับแล้วมันอยู่ว่าไกลกัน นะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแน่หรือว่าผู้ใดอยากได้ ทางรถ ใหม่นะครับ ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับของแจกของแถมให้มีให้ นะครับส่วนลด มีให้นะครับ ก็พร้อมเรียบร้อยนะครับพร้อมไปใส่เลยนะครับ แต่ละท่านนะครับก็บ่คือกันเนาะบอกง่ายๆผู้ใดอยากฟรีดาวก็ฟรีดาวได้ นะครับแต่ว่าของ ทาง หน้าเพิ่นก็ เอาเป็นแบบดาวสูงนะครับตอนนี้ดาวสูงมันก็จะมีส่วนลดดอกเบี้ยให้นำพร้อมนะครับ ดอกเบี้ยของเพิ่นแค่ 4.99 เองนะครับ 4.99 นะครับดอกเบี้ยเพิ่นเนี่ย ปกติ ดอกเบี้ยอยู่ 6% นะครับของเพิ่นเหลือ 4.99% นะครับพร้อมเรียบร้อยเอาออกเดินทาง นะครับ นะครับเอาไปใส่งานก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแน่ในช่องเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราจะเลื่อน นะครับสวัสดี ครับ